สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเอาเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ สาม คู่คัดเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้มีโปรแกรม FIFA Club World Cup นะฮะทั้งหมดทั้ง สาม คู่เลย ที่คิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากเฟยครับเอาเฟยขอขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วยดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่คู่ของซีแอตเทิลชาวเดอร์นะครับเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับวันนี้ปารีสนั้นต่อในราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันครับทางด้านของฝั่งซีแอตเทิลชาวเดอร์นะครับห้านัดที่ผ่านมามีชนะไปเกมเดียวเท่านั้นครับสี่นัดล่าสุดนี้แพ้รวดเลยนะครับล่าสุดครับรายการนี้นะครับแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไปสามประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับฟอร์มแย่สุดๆเลยนะฮะทางด้านของปารีสเองห้านัดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับก็มีแพ้ไปเกมนึงครับชนะไปสี่เกมนะครับนัดที่พวกเขาแพ้ก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่พวกเขานั้นเพิ่งแพ้กับโบตาโฟโกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องเจอกับซีแอตเทิลชาวเดอร์นะครับคู่นี้บอกตามตรงเลยว่าปารีสนั้นเหนือกว่าหลายขุมมากๆเลยนะครับซีแอตเทิลชาวเดอร์นะครับพวกเขาฟอร์มแย่มากๆนะฮะอย่างสี่นัดที่ผ่านมาอย่างที่เราเคยบอกเลยนะครับพวกเขาแพ้รวดเลยนะครับทั้งรายการนี้ทั้งบอลของลีกของตัวเองนะครับแพ้มายับยับเลยนะฮะปารีสแม้ว่าล่าสุดพวกเขาจะแพ้มาแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ชนะมารัวๆเลยนะครับยิ่งก่อนหน้านู้นนะครับพวกเขาก็เพิ่งเอาชนะแอตมาดริดในรายการนี้ไปถึง สี่ศูนย์ เลยทีเดียวนะครับเอาไว้ว่าเกมวันนี้นะครับให้ต่อปารีสไปแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะยิงเยอะแน่นอนนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับปารีสเอาชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่งแล้วกันไปกันต่อในคู่ที่สองนะครับเราไปดูคู่ของแอตเลติโกมาดริดครับเจอกับทางด้านของโบตาโฟโกครับวันนี้แอตมาดริดนั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะฮะคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันครับทางด้านของแอตมาดริดนะครับห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีแพ้ไปสองนัดครับชนะมาสามนัดครับล่าสุดก็ชนะเซียทันชาวเดอร์ในรายการนี้ไปสามประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนด้านของโบตาโฟโกนะครับห้านัดที่ผ่านมานี่ฟอร์มดีมากเลยนะครับพวกเขาชนะมาห้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยเฉพาะในนัดล่าสุดนี่เอาชนะปารีสได้ถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับเกมวันนี้นะครับเจอกับแอตมาดริดนะครับผมเอาไว้ว่าคู่นี้มันแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกนะฮะเหมือนจะเยอะถ้าเกิดเราวัดกันตามฟอร์มหรือเทียบตามฟอร์มจริงๆโบตาโฟโกนั้นดีกว่าแอตมาดริดเยอะด้วยซ้ำนะครับแถมล่าสุดก็เพิ่งชนะปารีสมานะฮะแต่เอาไว้ว่ากันนั้นเองนะครับนัดที่พวกเขาเจอกับปารีสก็โดนกดยับยับเหมือนกันนะครับแต่ก็มีอ่าพลิกล็อกก็ชนะปารีสไปได้นะครับแต่เกมวันนี้เจอกับแอตมาดริดก็น่าจะเป็นงานยากสำหรับพวกเขาอีกหนึ่งงานเหมือนกันนะครับเอาเฟยก็ยังคิดว่าลึกๆแล้วนะครับเกมวันนี้แอตมาดริดจะเอาชนะได้นะครับฉะนั้นให้วัดใจต่อทางด้านของแอตมาดริดไปได้เลยนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับแอตมาดริดเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราไปดูคู่ของอินเตอร์ไมอามี่ครับเจอกับทางด้านของพาลไมรัสนะครับวันนี้พาลไมรัสนั้นต่ออินเตอร์ในราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้นะฮะไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอครับทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่ห้านัดที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มดีเลยนะครับมีเสมอไปสองนัดครับชนะมาสามนัดครับล่าสุดก็เพิ่งที่จะเอาชนะปอร์โต้ไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นนัดที่เมสซี่ยิงฟรีคิกได้อย่างสุดสวยเลยทีเดียวนะฮะทางด้านของพาลไมรัสครับห้านัดที่ผ่านมาครับมีแพ้สองชนะสองแล้วก็เสมอไปเกมนึงครับล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของอันอาลีไคโลไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในรายการนี้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องต่อทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่ในราคาครึ่งควบลูกนะฮะถือว่าค่อนข้างที่จะสูงไปนิดนึงนะฮะเฟยดูแล้วนะคู่นี้น่าจะออกสูสีซะมากกว่าแล้วก็คิดว่าอินเตอร์ไมอามี่ไม่น่าจะแพ้กับพาลไมรัสนะครับดูทรงแล้วนะครับเกมวันนี้เอาไว้ว่าอินเตอร์ไมอามี่น่าจะมาได้นะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้ทั้งคู่นั้นจบเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วกันลองอินเตอร์ไมอามี่ในราคาครึ่งควบลูกไปได้เลยครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งสามคู่ครับที่เฟยนั้นคัดมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับสามคู่ในวันนี้มาจากฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพหรือว่าชิงแชมป์สโมสรโลกทั้งหมดทั้งสามคู่เลยนะครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะวันนี้หากคุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกที่เด็ดสเต็ปสามครับรวมไปถึงตัวเต็งสองตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสเต็ปสามในวันนี้ครับเฟยให้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงไปได้เลยในราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมแล้วก็ต่อแอตมาดริดไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนะครับให้ลองอินเตอร์ไมอามี่ไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ปสามครับส่วนตัวเต็งวันนี้สองตัวเน้นๆครับเอาไว้ว่าปารีสมาแน่นอนต่อไปได้เลยนะฮะแล้วก็คิดว่าแอตมาดริดน่าจะเอาชนะโบตาโฟโกไปได้นะครับต่อไปได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมในที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจะออกไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ